เช้า
สวัสดีตอนเช้าทุกคนเช้า
เช้า เช้านี้เวลาเปลี่ยนนะ
ครับเพราะว่าผมเพราะว่าผมจะไปวิ่ง
อืม
ตอน วันอาทิตย์
เจ็ดโมงอืม
วันอาทิตย์
อืม
ต้องไปวิ่งเจ็ดโมงแล้วก็ผมเดินแต่เช้าเจ็ดโมงเดี๋ยวมันเมื่อย เหนื่อยมากแล้วก็ผมเดินตรงนี้ ไอ้ดูในไมโครเวฟมันเป็นหก
มันเป็นหก
หกโมงเช้า
เหรอ
เพราะว่าไมโครเวฟมันเปลี่ยน
มันเออไมโครเวฟมันไม่เปลี่ยนหรอกเราต้องเปลี่ยนมันแต่นาฬิแต่นาฬิกาไอในโทรศัพท์อ่ะมันอัตโนมัติ
ก็ผมก็ใช้ ครับ
มันเปลี่ยนอัตโนมัติ โอ้โห <laughs> อาหารเช้าเหรอ
อือฮึ
โอ้โหสีสัน เอามา ต้มข้าวโอ๊ตเหมือนเดิม ยกครับลูกอ่ะ ยกอันนั้นมา
เอาอีก
ของน้องอย่าเยอะนะ เพราะกินไม่เคยหมดเลย
อย่างงี้
ในของใคร
ผม ข้างนอก
เอาอีกนิดนึง น้อยก็น้อยไป อีกนิดนึง
อย่างงี้
อืม
อือฮึ Vänta, jag ska bara.
ของแม่ต้องแบ่งกันเล็กอีก พอมั้ง แต่แม่จะใส่นมอีกของแม่ ใส่เลยของตัวเองอันไหน อันไหนของแม่ อ่ะ แม่ใส่นม ไม่ต้องใส่นมด้วย ปิดให้นะ ปิดใส่ตู้เย็น นี่ของแม่ป่ะ ผลไม้ ของเล็ก ของน้องเดี๋ยวตื่นมาเอา ให้เขามาทำเองอันนี้
ทุกคน หิมะตก ดูทุกคนมีหิมะ <laughs> มันเพิ่งหิมะมีหิมะ แล้วก็ไม่มีคนเดิน ผมต้องทำแบบนี้ทุกคน อือฮึ แล้วก็มี มีหนังสือ จริงๆผมจะใส่ข้างในเสื้อ ให้มันไม่เปียกแต่ว่า ไม่มีที่วาง อืม
หิมะลงมาอีกแล้วทุกคนจ๋า หิมะขาวโพลนมาอีกแล้ว อันนี้บอกว่า ตก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะ จะเยอะแค่ไหน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนวันนั้นหรือเปล่า <laughs> คือมันตกมาเรื่อยๆอะทุกคน ตกมาแบบ เหมือนเม็ดฝนอะ ในวันนี้มันมีลมด้วย มันก็เลย หนาวนิดนึงจ้ะ ติดลบ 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 ดูว่าแมทธิวจะได้ไปฟุตบอลไหม บอกแม่ว่า บางทีอาจหิมะตกเยอะวันนี้ อาจจะไม่ได้ไปฟุตบอล เออ แม่ก็บอกว่าโอเค ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าพรุ่งนี้วันอังคาร พรุ่งนี้วันอังคารบอกแม่ว่า เออ มีแข่ง มีแข่งตอนสามทุ่มว่างั้น แม่ก็ตกใจ สามทุ่มกลับบ้านเที่ยงคืนทุกคนจ๋า เดินทางอีกไปกลับ กลับบ้านเที่ยงคืน แล้วเด็กๆอ่ะต้องมีแบบโรงเรียนด้วยอ่ะ ทำไม <laughs> แม่เลยบอกว่าทำไม เอ่อ plan plan แข่งขันมัน มันถึง เอ่อ แย่จังเวลา เวลามันดึกไปทุกคน บอกไม่รู้ แต่ถ้าหิมะตกเยอะๆ ก็ บางทีก็อาจจะไม่ได้ไป เออ สามทุ่มแข่งขันอะทุกคน เออ โอ้ย วันนี้อากาศติดลบนะทุกคน หนาวนิดนึงเพราะว่ามันมีลมด้วยอะ เออ ปกติถ้าหิมะตกอย่างเงี้ย จะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ โอ้ยเข้าหูเข้าตา โอ้ยสงสารจักรยานพี่น้องจ๋า สงสารจักรยาน มันก็ทนแดดทนฝนทนหิมะ สี่ห้าฤดูกาลมันก็อดทน แต่มันก็พัง มันก็พังนั่นแหละเนาะ ของเราอะยกเข้าบ้านไงทุกคน มันก็เลยไม่ไม่พังง่ายไม่เสียง่ายไง เออ Vem sa du ska hjälpa dig med?
Du.
Jag?
Ja.
Om vad? Biologi?
Biologi.
Oj. Hvorfor ikke spørre Alexander?
Och med.
Spørre Alexander.
Med จินตนาการ
Liker du biologi?
Ja.
Det er bra for det.
What?
Jag tror jag kommer på.
A. Kanskje du får A? Mhm.
Jag, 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 jag hade A i biologi.
Uh, hva sier du?
Oj, mamma, jag bara.
Jag hade A i biologi.
Aha.
Förra år jag har A.
Förra år.
Spelar det roll nu? <laughs>
Alex, försiktig, det, det ska inte bli, bli ødelagt.
Nu jag har B.
Det er, er du fornøyd med B?
Ja.
Ja, men ok. Hva trenger du uh, trenger hjelp for meg?
Varför luktar det smör?
För jag kan inte.
Jeg kan ikke.
Vad handlar det om?
Jag kan inte.
Vad handlar det om nu?
Jag vet inte.
Han trenger,
Det är fordi du don't pay attention.
han trenger mamma hjelp om biologi.
<laughs> Bruce, no. Jag ska jag bara.
Vad taskig du är, Alex.
Mm.
ผมช่วยได้
Mm. ทุกคนอาหารอาหารค่ำวันนี้ไม่มีสูตรไม่มีอะไรให้ทุกคนเลยนะ เป็นแบบง่ายๆเลยจ้ะ นี่มา อกไก่อบบาร์บีคิว
ครับ
เออ นั่นแหละ แล้วก็เฟรนช์ฟรายทางนี้เออทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็น
และ ทอด
เอ่อ
ผัก
ผักต้มเนาะจ้ะทุกคน อันนี้เป็นซอสไข่เนาะจ้ะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวจัดจานให้ซ้ำนุ่มจ้า โอเค แมทไปไหนอะ
Jag vill ingenting.
มาช่วยแม่จับจาน
Hjälp mamma håll i tallriken.
Give me moment.
วันนี้ผักไม่เท่าไหร่นะ แต่เนี่ยคือหนุ่มๆอยาก
Ja.
รู้ว่าอันเนี้ย อยากมาก
ว่าเออเออ etterpå.
เอาแค่นี้ก่อนทอเนาะ
Okej, tack så mycket. Jättemycket broccoli. Jättemycket blomkål.
เพราะว่าบอกแม่เออครั้งที่แล้ว
ครั้งที่แล้วครับ อ่ะ
แม่ทอดครึ่งถุง
ครึ่งถุงมันไม่พอกินเหรอ
ไม่ ไม่
เหรอ
เพราะว่าชอบ
ดีแต่เฟรนช์ฟรายมันถูกถ้าแพงนี่แม่ก็คงไม่ไหวเหมือนกันนะเล็ก
เพราะว่าชอบให้มันมันเหลือตอนตอนกินอาหารเสร็จ
เหรอชอบให้มันเหลือ
ก็เลยเป็นลิตsom sånn dessert.
เหรอ แมท
ครับโอ้
อันนี้ของแมทเหรอ
อืมโอ้เอาอีกครับ <laughs> โอเค เอาแค่นี้ก่อนให้มันจัดสวย
ให้มันสวยๆก่อน เฟรนช์ฟรายมันก็หักไป
ผม
เยอะเลย เฟรนช์ฟรายก็มีแบบ บางทีก็ได้มาแบบสวยๆนะ เฟรนช์ฟรายอ่ะ บางทีก็ได้มาแบบหักครึ่งมั่งอะไรมั่งอะเนาะ เพราะว่ามันมันแช่แข็งไงทุกคน
อืม แต่มันมี
มันก็จะ
มีลายsånn forskjellig Hvordan det ser ut.
อะไร
Sånn forskjellig mønster og bla, bla.
อะไรอะพูดอะไรอะ
Jättetydligt. นี่ของผม
โอ้ย
นู่น
แม่ไม่กินจ้ะกลัวหนุ่มๆไม่ไม่อิ่มก็เลย
Nej!
มีอาหารของแม่อยู่แล้ว
Ja, det ska jag också.
อ่ะ อันนี้ของใครของพ่อเหรอ เออของพ่อ
อืมอันนี้ข้างนอก
ขอบคุณครับ
เพราะว่ามีเฟรนช์ฟรายด้วยเลยไม่อยากราด เดี๋ยวเฟรนช์ฟรายไม่อร่อย เอาไปไหนอะพ่อ
พ่อ
Oh, sorry.
โอ้จะยกไปไหนล่ะ ยังไม่เสร็จเลย มองยังไงล่ะ ก็ถามว่าอาหารเพื่อสุขภาพไหมตอบเลย ก็
Jag skulle också.
ใช่ <laughs> แต่กินเยอะก็ไม่ได้ ไม่สุขภาพแล้วทีนี้ <laughs> ทุกคนจ๋าก็เป็นอกไก่อบบาร์บีคิวนะจ๊ะก็มีผักมีอะไรครบถ้วนเนาะวันนี้เนาะทุกคนไปกินข้าวแลงกันจ้าจัดจานไม่มีจานแม่เลยเนาะ
Fast jag tänker inte utmana.
จัดจานคือไม่มีจานแม่เลย
Det var inte jag.
Oh my god, det var Alex!
Nej, jag tog bara fem bestick.
Mamma, vad vill du ha för?
เดี๋ยวจะ อุ้ยถ้วยเอาถ้วยมาลูก ถ้วย
Vill du ha en sån, mamma?
เดี๋ยวกิน เดี๋ยว
Jag ska också ha.
เอาไก่วางนี่ก่อนทุกคน
แล้วก็เอาเฟรนช์ฟราย
ตัวเองจะเอาถ้วยก็เอาถ้วยมาเอาไปให้แม่หน่อย นี่จ้าทุกท่านเอ่อมื้อนี้มีขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องตีนไก่จ้า นี่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ ให้สองหนุ่มชิมนะทุกคน ขนมจีนอยู่นี่จ้ะโอ้ยปลาคิโกะพี่น้อง ปลาคิโกะปลาแห้งเนาะ นั่นแหละ ทุกคน
สวัสดีครับทุกคนผมมาอีกแล้ววันนี้หิวข้าว
หิวข้าวอีกแล้ว
สวัสดีทุกคนสบายไหมผมสบายดีวันนี้ไม่มีสอบทุกคน
เออใช่วันนี้ไม่มีซ้อม
หิมะตกเยอะมาก
แล้วพรุ่งนี้อ่ะ
ไม่รู้ครับ
พรุ่งนี้จะมีแข่งไหมอ่ะ
ไม่รู้ครับ
แล้วทำไมต้องแข่งตั้งสามทุ่ม
ไม่รู้
โอ้ย ฮะป๊าป๊า
Summer is not to come.
อืม
Last day we put the clock to summertime.
ใช่
When you look out today, it's really good spring weather.
<laughs> Winter
Yes, winter come back. Then we make summertime and winter coming back.
เมื่อวานเมื่อวานนี้เอ่อวันอาทิตย์ใช่ไหมทุกคนนาฬิกาเข็มนาฬิกาหมุนไปข้างหน้าหนึ่งชั่วโมงนะเข้าแบบฤดูแบบใบไม้ผลิเข้าไปถึงหน้าร้อนนู่นเนาะ
Everyone said, everyone said
ดูข้าง นอกยังเป็น winter อยู่เลย
Yeah, everyone said it should be spring now. We put the clock last day.
เออใช่ใช่ใช่โอเค varsågod กินข้าวกันจ้าทุกคนจ้า
Thank you very much.
แบบนั้น
Det där äckliga jag ska, jag ska ta det.
เอา
I must.
เออไม่เอา
เอาให้แม่ก่อน
Mama, can we start?
ไม่ไม่เอาขนมจีน varsågod ป๊า
อ๋อเอาขนมจีน
ป๊า
I must try this.
เอ้ยมาดูกันต่อ först mamma, så vi spiser ni först.
First chicken.
อือฮึ
เอา
ครับ แต่ว่าอ่านของแม่
ไม่ไม่ใช่อาหารของแม่กินได้ทั้งนั้นแม่ไม่ใช่คนขี้เหนียว
Tycker vi tar en kyckling.
Ja,
เออ
Oh.
อ่ะแมทธิวพอ ไหม
Mama, chicken was very good.
Chicken เหรอ
Yeah.
ใช่แล้วแม่
อืม
ขอบคุณครับ
พอไหมเล็กนี่
อืม พอครับ
อ่ะเยอะเหรอ
ไม่เป็นไร
เยอะก็เอาออก
เว้ย
จะกินยังกินแล้วก็จะตักให้
จะกินแล้วครับ
เหรอแมทธิวเขาอยากชิมด้วยอเล็กก็อยากชิมด้วยเป็นน้ำยาปลากระป๋องทุกคน
ครับ ครับแต่ว่าไม่เอาตีนไก่
ไม่ให้ไม่ให้ตีนไก่
มันกลัวกิน
เดี๋ยวให้ของแมทธิว
โอ้
ขอบคุณครับ
ของผมอยู่นี่ด้วยขอบคุณครับ
ก็มีแต่ปลากับเครื่องแกงนิดนึง
ปลากระป๋องน้ำยาปลากระป๋อง
ปลากระป๋องใช่
What?
ชอบเลือก
โอ้ยอเล็กไม่เอาต้นหอม
ชอบเลือก
อืมของอเล็กไม่มีผักเลยโอ้ยโอ้ย
ขอบคุณครับ
<laughs> ผักลืมซื้อไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำไงทุกคน ดูแล้วตัวเองไม่มีอะไรกินก็เลยแบบเออทำน้ำยาปลากระป๋องก่อน ไม่มีผักไม่เป็นไร
อืม
ง่ายๆไปจ้ะ
โอ้ดูทุกคน
อืมอืมอาชิมขนมจีนใช่ ไหม
Just det. Hur ska vi smaka det, bror?
Bara som spaghetti carbonara.
นี่เรอแล้วก่อนลูกอย่างนี้ก่อน
Men du behöver inte själv.
Vad tror du?
แล้วก็ยกอย่างนี้ยกถ้วยขึ้นมาแล้วก็ทำอย่างนี้เลยครับ ครับคุณถือทำงั้นยกถ้วยขึ้นครับ
Ja, senare.
โอเคกับ
อร่อยไหมพ่อ
Vi, vi ber med skålen.
Yeah.
ป๊าป๊าไปไปประชุมงานไปสัมมนาไปทำกิจกรรมกับบริษัท ได้กินต้มยำกุ้ง
อืม
ก็เลยไม่โหยหาอาหารไทยทุกคน ได้กินต้มยำกุ้งเหรอ
Yeah.
อร่อยไหม
Oh yeah, it was really good.
เออ
But oh, so strange.
<laughs> Strange Service เหรอ
Because people really told me, ah, it's uh, Thai soup, I say. When I come in, what is this?
อืมอืม
No soup?
อืมทำไมอะอร่อยเหรอ
Oh my god.
อ้าวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวลืมอาหารฝรั่ง
Jag got some more.
อืม
Oh my god. Det är fett gott.
พ่อได้กินต้มยำกุ้งบอกอร่อย
Reallyบ่
อร่อยใช่ไหม
อืม
อืม
ฮะ
But if you see soup, you don't know it's Tom Yum Kung. <laughs>
อืม
อืมอืม
อยากบอกทุกคนพรุ่งนี้ผมเริ่มบ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งเลิก
บ่ายโมงครึ่งเลิกห้าโมงเย็นโอ้ยเหอะ
มีสอบอ่ะ
อือหือสามชั่วโมง
อืมไม่สอบกี่ชั่วโมง
ปีนะไม่ไม่ใช่สามชั่วโมง
สามชั่วโมงสอบอืม
Vi har noe ก่อนจะมีสอบ
เออเออ
อือฮึ
Voilà.
อร่อยไหม
อือฮึ
อืม
อร่อยมาก
ไก่เป็นไงอ่ะ
อร่อยเหมือนเดิม
แซ่บ
เหรอสุกไหม
อือฮึ
ถ้าอิเคียทำแบบนี้โว้
ของอีเกียก็อร่อย
สั่งเลย
<laughs>
แล้วมันชิ้นเล็กมาก
เหมือนกันมันอบไปมันก็ชิ้นเล็กครับ
อืมอืมอืม
แต่อีเกียชิ้นเล็กกว่า
มันครึ่ง
ครึ่งหนึ่งอันนั้นเหรอ
อืม
<laughs> มันหดไงลูกอกไก่หดเนี่ยอกไก่มันหด
Skitbra.
อ้าว
รู้ว่าแม่ชอบกินอันนี้
Det här.
บรอกโคลีกับซอส
ใช่แม่ เออเวลาแม่ไม่มีอะไรกินแม่ต้มบรอกโคลีข่อยข่อยมักต้มบรอกโคลีกินเนาะจ้ะแล้วก็เห็ดซอสไข่เห็ดซอสไข่สำเร็จรูปเราข่อยก็ราดเลยจ้ะ
อืม
มื้อเที่ยง
แซ่บ
อืมมื้อใดบ่มีอาหารกินหมายถึงว่ามันบ่แม่นว่าบ่มีอาหารกินดอกบางเทื่อก็เบื่อนะว่าสิกินอิหยังหั้นนะทุกคนราดเลยชอบกิน
<laughs>
อืม
Här kan jag de mindre bitarna så här, kolla här. Så, slipper jag ta hela.
แต่ว่าแม่
อืม
เราคอปเปอร์
อร่อย
Mm.
อร่อยดี
ครับ วันนี้ทุกคนวันนี้มันก็หนาวแต่ว่ามันมีลม
มันลม มันหนาวครับเล็กวันนี้ลบสองสาม
ใช่มันหนาว
มันมันหนาวครับ วันนี้มันมีลม
อันนี้ ผมนั่งรถเมล์ คือจะกลับบ้านแล้วก็มีผมอ่านหนังสือ แล้วก็หนึ่งคนมาก็ถามผมผมอ่านอะไร
อืม
อือฮึ
Berätta med detaljer.
ผมบอกก็
อเล็กอะเวลานั่งรถเมล์จะเอาหนังสืออ่านไปด้วย เสร็จแล้ววันเนี้ย นั่งรถเมล์กลับบ้าน แล้วก็อ่านหนังสือที่ตัวเองเอาไป ฆ่าเวลาในการเดินทางไงทุกคน ก็ มีมีคนที่แบบเดินทางไปด้วยในในรถนั่นแหละ
อืม
เขาถามอเล็กว่า อเล็กอ่านหนังสืออะไร
อือฮึ
เขานึกว่าเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ ใช่ไหม
Lord of Rings
อ๋อ The Lord of the Ring เออเออ
อือฮึ แล้วผมบอกไม่
ไม่ใช่ เออ
แล้วก็คนบอกขอโทษ
อ๋อ แล้วคนคนถามเขาเลยบอกขอโทษ <laughs> ขอโทษทำไมเนาะ
ผมบอกอ่าไม่เป็นไร
อืม
อือฮึ ไม่สนุกดี
อืม
Jag älskar när de pratar om mänskliga maten.
Nej,
อันนี้ไม่ไม่ค่อยมีใครชอบ
De luktar promp.
อืมกินแล้วตดดีดี ขอโทษทุกคน
Nej, <laughs> nej, det luktar promp.
นะ กินแล้วมันตดดีด้วย
Aha.
<laughs>
Mhm.
จริง
Den andre. Åh!
Den var jättegod.
Ska äta mer. Det här var faktiskt fett gott.
อืม
น้ำยา ปลากระป๋อง
ใช่
ขนมจีน น้ำยา ปลากระป๋อง
ใช่
Det här var fantastic.
Jag vet gott. Hvordan har vi aldrig smakat det förr, mamma?
ไม่ไม่ค่อยได้ทำครับ ไม่ทำแต่เมื่อก่อนเนี้ย แมทธิวกับอเล็กไม่กินไงครับลูก
Men mamma, de tar inte det bästa. You know,
Vad bästa?
the best thing in soup.
Det är
ฮะ
Mm.
อืม
กิน
ตีนไก่อร่อย
กินไก่ไม่เอา
กินต้องตีนไก่ต้องเอาไว้สุดท้าย
Mhm.
มันน่ากลัว
ตีนไก่น่ากลัว
อืม
<laughs> ตาปลาก็น่ากลัว ตีนไก่ก็น่ากลัว
แต่ว่าเมื่อก่อนมันชอบกินตาปลาอยู่
ก็มันทอดแล้วไม่เห็นไง
อืม ที่นอร์เวย์
อืม
จะกินเอาตาปลา
ใช่ปลาทู
ใส่ปากกินไป
อืม แต่ตอนนี้เห็นแล้ว
อืม
กลัว เป็นไรอ่ะ
อืม
สงสารมันเหรอ
อืม
หรือว่ากลัวเลย
ไม่กระทู
ไม่รู้
ชิมบ่แม่ อันต้องชิมนะ
ไม่ชิม เหรอ
ยาว
เอาชิมชิมหน่อย ทำไม่ได้ชิม
แล้วก็สอดใช่ไหม
อืม อร่อย
Ja, väldigt. Oj.
อ้าวทำไมอร่อยอ่ะ
พอแม่ทำ
เพราะว่าแม่ทำเหรอ
Ja, kryddan var jättebra.
Jag vilken smaka.
Mm, nej.
Jag vet. Jag vet.
Yes, I know.
Det, det var jag mixa, jag menar. Jag smakar icke.
Nej.
Jag vet inte.
อืม
ข่อยบอกตอนตอนข่อยเฮ็ดข่อยบ่ได้ซิมอันซอสมันน่ะ เออ แต่ว่ามันออกมาอร่อยดี
อืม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 
ทำทุกครั้งไม่เหมือนกันทุกครั้งเลย Hver gang smaker ikke samme. Hver gang.
จับท้องทำไม
อืม
เขาจับท้องไม่เที่ยว
จับแล้ว
จับท้องมันเที่ยวทำไมอ่ะ
อืม
ใครจับท้องไม่ถิว เล็กเหรอ
อะไรครับ
Varför ser du ut som bebisfingrar? Det ser ut som babyfingrar, mamma.
Jag vet inte varför skrek du bebis du har haft.
Mm. Alltså mamma, pommes frites så gott. Mm.
อืมใช่
Mm.
Jag har inte ätit på jättelänge. Sen igår.
Mm.
Åt den igår?
Alltså han är så dum.
Åt vi igår?
พิซซ่า
Pizza! Pharaoh!
Var det bara jag som åt pommes frites?
อืม
Ja.
Vi går på pizzeria äter pizza.
ใครจะเอาขนมจีนอีก
Mm.
อีกนิด
Men du vill inte ha mer alltså?
Jo. Du kan inte samma gaffel.
Jag pekade, jag sa
Ja, okej, bra.
Ja, jag skojar med det så att du, skulle, du vill inte ha någonting.
Så du vill inte ha det?
Du kan ju ha en topp.
Jag var alltså arg på honom. Jag var så. Oh. Jag var alltså arg.
Ah!
ข้าวกล้อง
Han blev rädd för att det var sunt ris.
ใช่
Ja.
Han liker ikke sunn mat.
Nej.
Är det, är det bra?
Fordi ข้าวกล่องเอา best.
Jag kan ta bara kyckling.
Han skojade inte.
Han var, han var, han var,
Jag vet, han skojar.
Han var seriös.
Han skojar inte.
han var dead serious.
Jag vet.
Är det här du köper en liten påse eller?
Ja.
Ah.
อืม
Ja.
หุงข้าวกล่องไว้ไงทุกคน ให้พ่อห่อข้าว
Ta lite grönsaker också.
จะเอาชิ้นลิงอีกไหม หั่นคือ
Ta, ska du dela på en då? Jag kan inte äta två.
อาดูสิกิต
Det tar...
นะทาทู
Men jag kan inte äta två kyckling, det är för mycket.
Men skärp dig.
Då får jag inte plats med grönsaker.
Den ris er luft นะ Det er ikke tung som
Då får jag inte plats med kyckling med grönsaker.
Nej, jag på U S A eller?
grønnsaker og sånn.
Jag skojar ju bara, jag ska flytta den.
Jag vill inte alls.
Ja, men.
Jag skojar inte.
ได้ได้สองชิ้นได้ไก่สองชิ้น ลูกบ่เอาไง
And then I say I cannot eat the vegetables.
เอาไว้นิดหน่อยพอเดี๋ยวจะราดซอส
Yeah.
เอาอีก
Nej, sås på den behöver jag inte ha.
Jeg skal ha sås på mig.
Ja, sådär.
På dig vet jag inte.
Arma. Oj.
ได้หนึ่งห่อเห็นบ่ได้ไก่ตั้งสองชิ้นคอยบอกว่าข้าวกล่องอ่ะ มันมันเบาท้อง มันบ่หนักท้อง
Mamma.
เพิ่นก็เลยแบบเอาไก่สองชิ้นนะจ๊ะ Har du sikkert ikke kylling med med kylling
Ni går hemma.
อ่า
Vill du inte dela på en då?
Jag ska.
Alex, sluta.
Han måste förstå. Men så att du kan se.
อันนี้แม่จะกิน <laughs> แม่ชอบกินแบบนี้ ใส่ผักลงไป เออ อย่างนั้นน่ะ เออ งั้น อันนี้ของแม่ <laughs> เนี่ยของแม่
Får man ju gömma sig typ.
เค varsågod dela dere.
Tack mamma.
อืมเฟรนช์ฟราย
Jag delar, jag kommer typ det själv.
ทุกคนจ้าก็ได้ห่อข้าวให้พ่อเอ่ออกไก่สองชิ้นเนาะจ้ะนั่นล่ะทุกคน
Sluta. Du förtjänar inte.
เพิ่นก็ได้กินเนาะนั่นล่ะ แล้วก็ข่อย <laughs> ข่อยเหลือ น้ำยาข่อยก็เหลือพี่น้อง
Jag behöver vitlökssås.
อืมน้ำยาข่อยก็เหลือข่อยไว้กินมื้ออื่นผ้าขี้โกะข่อยก็ยังยังอ่านั่นล่ะ ทุกคนจ๋าขอบคุณที่แวะทักทายกันนะจ๊ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจกันให้เรื่อยๆนะจ๊ะ ขอให้สุผู้สุคนนอนหลับฝันดี ขอให้สุผู้สุคนร่ำรวย ขอให้สุผู้สุคนร่ำรวยสุขภาพนะจ๊ะสำบายดี สวัสดี บ๊ายบายจ้า
Komบ๊ายบาย
Bye bye.